หลายๆ คนอยากเรียนการตลาดออนไลน์บน Facebook นะคะ แต่ว่าก็ยังลังเลอยู่ค่ะว่าจะเรียนคอร์สแบบไหนหรือว่าจะเรียนกับใครดีนะคะ จินก็อยากจะแนะนำนะคะว่าคอร์ส Real Business Conversion นะคะที่จินเปิดสอนไปเนื้อหาของเราเนี่ยค่ะจินต้องบอกเลยว่าเข้มข้นจากประสบการณ์ตรงนะคะ และวิธีการเรียนนะคะคอร์สนี้นะคะ หลายๆ คนสนใจเนื้อหาอย่างมาก เพราะว่าเนื้อหามีทั้งหมด 60 บทเรียนค่ะ จะเริ่มตั้งแต่การวางรากฐานให้เพจของเราเนี่ยน่าสนใจ วาง branding ของเราเนี่ยให้แตกต่างหรือน่าจดจำนะคะ เพราะว่าสำหรับจินเนี่ยมองว่าสินค้าที่เราเอามาขายเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนประกอบ แต่สิ่งที่จะทำให้คนซื้อกับเราและทำกำไรในระยะยาวเนี่ยคือการวาง branding ของเราหรือว่าการลงเสาเข็มให้ถูกนั่นเองค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็จะมีเนื้อหาในส่วนของการทำโพสต์ เพราะว่าเพจของเราที่สร้างแล้วเนี่ยมันไม่สามารถโตได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ลงโพสต์ที่น่าสนใจ หรือการทำโฆษณาของเราเนี่ยก็จะจ่ายไปนะคะเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่ได้กลุ่มเป้าหมายที่ถูกคนเข้ามา หรือว่าเราอาจจะต้องจ่ายค่า ad ในราคาที่สูงให้ได้ลูกค้าที่มาซื้อเราค่ะ การที่เรา run เพจหรือลงโพสต์เนี่ยที่น่าสนใจนะคะ มันก็จะมีเทคนิคในการเขียนพาดหัวนะคะ การเขียนเนื้อหารายละเอียด การทำคลิปวิดีโอ หรือว่าการใช้คำต่างๆนะคะ ในคอร์สนี้ก็จะสอนไว้ครอบคลุมมากเลยค่ะ และอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือการทำโพสต์ขายค่ะ ในคอร์สนี้จินได้บอกรายละเอียดนะคะ ว่าโพสต์ขายของเราเนี่ยควรมีส่วนประกอบอะไรบ้างเพื่อให้คนตัดสินใจซื้อเลย และส่วนสุดท้ายก็คือการทำโฆษณาค่ะสำหรับคนที่อยากยิงโฆษณานะคะ แต่ก็กลัวว่าวิธีการมันจะยากเกินไปเครื่องมือมันมีอะไรบ้างนะคะ จินก็ได้สอนไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย และถ้าใครนะคะ สมัครคอร์สของจินก็สามารถที่จะเรียนในกลุ่ม Facebook ได้เลยค่ะ เนื้อหานะคะจินน่ะได้เรียบเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด 60 กว่าบท เท่านั้นยังไม่พอนะคะ มีโบนัสค่ะ การใช้เซลเพจยังไงให้ได้ลูกค้าโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมาตอบลูกค้าตี 3ตี 4นะคะ การทำภาพขายยังไงให้น่าสนใจและดึงดูดลูกค้า หรือว่าการทำภาพรีวิวยังไงนะคะ ให้น่าสนใจนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราสามารถดูคลิปได้ตลอดไม่มีลบคลิปนะคะ แล้วจินเนี่ยก็จะมีอัปเดตนะคะคลิปใหม่ๆสำหรับการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการอัปเดตของ Facebook ที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็จะมีคลิปใหม่ให้ด้วย ฉะนั้นเนี่ยการเรียนนะคะมีแค่มือถือเนี่ยก็เรียนได้นะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีคัมภีร์การตลาดเล่มนี้ค่ะ ที่จินนะคะ ตั้งใจส่งมอบความรู้ทั้งหมดบรรจุอยู่ในเนื้อหาตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็พิมพ์แบบสีสวยงามมากเลยนะคะ ในเล่มนี้มีอะไรบ้างนะคะ เล่มนี้นะคะก็จะมีโบนัสนะคะ ให้เราเนี่ยสแกนเข้าไปเอาคำพาดหัวหรือว่าแนวคอนเทนต์ที่เขียนได้อย่างไม่ตันนะคะ ในแต่ละเนื้อหานะคะ เรายังสามารถดูประกอบกับคลิปวิดีโอในคอร์สได้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจมากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ เวลาเราเรียนไปแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยเรียนไปเนี่ยคิดว่าการเรียนเนี่ยคือการฟังใช่ไหมคะ แต่จินบอกเลยว่าผลลัพธ์มันจะไม่เกิดขึ้นค่ะ ถ้า เราเรียนแล้วเราขาดการลงมือทำในทุกๆบทของจินจะมี checklist หรือว่าเวิร์กช็อปเนี่ยให้ทุกคนได้ลองทำนะคะ เพื่อเราเนี่ยจะได้ plan นะคะ ก่อนที่จะเอาไปลงมือทำจริง และคอร์สนี้นะคะจินจะบอกว่าหลายๆคนที่เรียนไปแล้วทักมาบอกผลลัพธ์กับจินนะคะ ว่ายอดขายเพิ่มขึ้นเนื้อหาเข้มข้นมาก และเรียนแล้วเข้าใจง่ายมากๆสำหรับใครที่กำลังสนใจนะคะ อยากเรียนคอร์สการตลาดออนไลน์เกี่ยวกับ Facebook นะคะ แบบเต็มรูปแบบคอร์สนี้จินก็แนะนำเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจก็ทัก inbox แล้วแจ้งแอดมินว่าคอร์สปี 2021 ได้เลยค่ะ